นี่ ตัวเดียวเดียวหรือกระเจียวมันพี่น้อง อันนี้บริหัน อืม อ่อน เอา นี่ไข่มัน อืม ลูกโดด ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมเอียบแสบ มากับบรรยากาศลมวอยๆอยู่เถียงนาหน่อยพี่น้อง โอ้โห ได้ของหายากมาอีกแล้วพี่น้องเป็นอูเพีย ตัวเดียวอันเดียวงัวนะพี่น้อง โอ้ อูเพียมาคมลึงๆเลยแบบซอยมานำกับแบบ เป็นกระเจียวยาวมาเลยพี่น้องเอ้ย เอาอูเพียอูเพีย <laughs> เป็นอาหารเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คืนน้ำลายนี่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  ตัวเดียวอันเดียวมันยาวคูรูคูรูมาเลยเนี่ยแล้วแบบพันนี่ไข่หำ ไข่หำก็มีเลยพี่น้อง โอ้ได้หลายตัวมาอยู่ อุเพียอุเพียแบบขมๆเลยเอ้า มากับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวเอ้ายังไม่ไม่เปิดเลยล่ะ โอ้หิวข้าวหิวข้าวแต่ก่อนที่แสบก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวด้วยครับ แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แสบบ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามนะพี่น้องเด้อ พอเป็นกระใสพอเป็นกระใสอย่าว่ากันเถอะ โอ้ตัวเดียวอันเดียวนี่หายากพี่น้องเธอสิได้ มาขออนุญาตกันครับ เออ อือหือ โอ้อูเปียเฮ็ดเองพี่น้องมื้อนี้ อ้าย โอ้ยขมมาลำ มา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 อุ้ย คำแรกอะไข่หำงัวกันเลยพี่น้องไข่หำเป็นอาหารครับใส่ลูกโดดมานำได้นี่เอ้า อยากสดน้ำน้ำนี่ไข่หำมัน อืม อืม มัน อันนี้แบบหั่นพี่น้อง อืม โอ้ นี่ ตัวเดียวเดียวหรือกระเจียวมันพี่น้อง อันนี้บริหัน อืม อ่อน เอา นี่ไข่มัน อืม ลูกโดด อันนี้ไข่ไข่งวนหน่อย ไข่หำ ไข่ใหญ่ของตัวนี้เนี่ย ผมกินไปแล้ว อืม โอ้เปียมาพี่น้องแบบเปื่อยๆเลย โอ้แซ่บครับ นี่ ตัวเดียวเดียวเลยกระเจียวงัว แต่ของงัวหน่อยมานำ อันนี้แบบซอยแบบหั่น หลายเลย อันนี้แบบบ่หั่นใหญ่พี่น้องเห็นนำ อันนี้แบบหั่น อืม หั่นมาเป็นปอกเป็นป่อง โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ผมอูเพียเนี่ยผมใส่ดีไปนำพี่น้อง โอ้นี่ส่วนไข่มันนะเนี่ย อืม อืม แล้วซอยทหารนี่เป็นป่องสิ
ยาว
หนังของมัน อืม กระเจียวหลายตัวพี่น้อง อันนี้กระเจียวหน่อย ซอยหั่นมา อ่าว้า เริ่มจะจู้เองมันนี่ โอ้ นั่นๆเลยกินเสียงแสบเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ จะเป็นอูเพียนะครับผมอูเพียกระเจียวงัวหรือตัวเดียวเดียวงัวนะครับ มีแบบก็เป็นแบบยาวๆไปพี่น้องเห็นน้ำแล้วก็แบบ ซอยๆเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนให้พี่น้องนำนะครับ รวมกันมา โอ้แสบ อูเพียขมๆเดี๋ยวผมใส่ดีน้องนำโอ้ยแสบเลยพี่น้อง ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ครับคลิปนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ